ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กับเจ้า Yamaha T-Max นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เราจะซิ่งเจ้า Yamaha T-Max ไปทำงานที่รัฐสภากันนะครับทุกคน
นี่นะครับเราก็อยู่กับเจ้า T-Max เอส เอ็กซ์ นะครับผมนี่เป็นไงทุกคน มันคือเจ้า Big Scooter นะที่แบบว่าค่อนข้างที่จะแบบแรงเลยนะเจ้าคันนี้ คือเดี๋ยวผมให้ดูคร่าวๆนะครับผมก็ ชุดแต่งเจ้าคันนี้นะครับก็จะมี พวกเป็นฟอสคาร์บอนนะครับหรือว่าเป็นพวก คาร์บอนลายเศษผ้านะครับผมส่วนท่อก็จะเป็นท่อ full เนี่ยเป็นไงไทเทเนียมทั้งเส้นน่ะโคตรเท่นะ นี่ครับทีม เอส บี เค Superbike นะครับ เดี๋ยวนะขอสตาร์ทก่อน นี่นะครับทุกคนดู feeling การขับขี่ครับแม่งแบบ feeling ดีจัดอะ นี่เป็นไง เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะขี่รถไปทำงานที่รัฐสภากันนะครับทุกคนคือต้องบอกว่าวันนี้เอาตัวแรงไปเลยนะครับผม นี่ คือต้องบอกก่อนเลยนะครับทุกคนว่าผมแบบ ผมเคยขี่เจ้าพวก big scooter แต่ว่าเป็นพวกคลาสสามห้าศูนย์นะครับผมเช่น พวก X-Max หรือว่า เอ ดี วี ไงนะทุกคนที่เคยขี่นะครับ สำหรับใครที่กำลังหาเจ้า Big Scooter นะครับผมก็ถ้าอยากได้แรงๆจบๆนี่ต้องคันนี้นะครับผมนี่ T-Max ห้าสามศูนย์ เอส เอ็กซ์ นะครับแต่ว่าคันเนี้ย คือแบบว่าไม่เดิมนะทุกคนคือแบบตอนเนี้ย น่าจะทำเต็มแล้วนะครับผมถามจาก เจ้าของรถนะครับก็คือว่า พี่ลุงนะครับผม เอส บี เค Superbike นะครับนี่ คือต้องบอกว่าคันเนี้ยอัปเกรดเป็นชุดเอ่อห้าหกศูนย์มาแล้วทุกคนคือแบบ สองร้อยอ่ะมีแน่นอนนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ แต่ว่าเดิมๆเนี่ยไมล์มันมาแค่ร้อยแปดสิบใช่ไหมทุกคนก็วิ่งจมไมล์อ่ะแค่นั้นแหละทุกคนแรงไม่แรงอ่ะ แล้วก็คันนี้จะมีพวก regulate อยู่ใต้เบาะนะครับผม ก็คือแบบว่าตอนแรกก็ตกใจเหมือนกันนะเปิดมาเจอคือต้องบอกว่ารถคันนี้นะครับเป็นรถจากร้านพี่ลุง เอส บี เค Superbike นะครับผมนี่เป็นไง พี่ลุงแกก็ให้ผมเอามา test นะครับคันนี้ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันว่าการใช้ Big Scooter ใช้ในเมืองมันจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มุดมุดตามเข้าไปเลยครับตอนนี้ คือต้องบอกว่าตอนเนี้ยผมขี่อยู่โหมด S นะครับทุกผู้ชมคือ T-Max เนี่ยเขาจะมีสองโหมดนะครับมีโหมด T กับโหมด S นะครับ โหมด S นี่ผมรู้สึกว่ามันจะเหมือนเหมือนแบบโหมดสปอร์ตทุกคนมันแบบ มันจะจวดมันจะจวดมากนะแต่ T เนี่ยเหมือนแบบเป็น standard นะทุกคน ซึ่งผมแบบไม่ได้รู้รายละเอียดเยอะขนาดนั้นนะ ก็เดี๋ยวตอนเย็นนะครับผมเราก็จะเอาเจ้าคันนี้นะครับรับส่งสาวนะทุกคนแต่ผมยังไม่บอกว่า แขกรับเชิญของเราวันนี้เป็นใครนะครับผม เดี๋ยวผมต้องใช้สมาธิการขับนิดนึงนะครับท่านผู้ชม ก็คือว่าตอนนี้แม่งรถติดจัดอะ ไม่มีถนนให้เปิดคันเร่งว่ะทุกคนผมก็จะขี่เปิดคันเร่งให้ทุกคนดูซะหน่อย คือต้องบอกว่าความพลิ้วของเจ้าคันนี้นะครับคือแบบว่าก็คล่องตัวนะทุกคน แล้วก็คันนี้นะครับได้ทำการจูนน้ำมันเก้าสิบห้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอ้แต่ทรงขี่ดีมากเลยทุกคนแบบ คือช่วงล่างอ่ะคือแบบ นิ่งมากนะ หุยมันติดมือจริงมาโหมด S เนี่ย เออทุกคนนี่แล้วผมก็ลืมบอกนะครับ ผมลืมบอกไปนะครับคันนี้นะครับผมก็ได้แปลงเป็นจากสายพานเป็นโซ่แล้วนะผม โอ้ยชอบเสียงว่ะทุกคนมันเป็นเสียงสองสูบอะคันเนี้ย มันไม่ใช่เสียงสูบเดียวนะ แบบเสียงแม่งแบบเร้าใจจัดอะท่านผู้ชม คือรวมๆแล้วแม่งขี่แบบขี่ดีทุกคนแรงนิ่มขี่สนุกนะทุกคน แบบว่าไม่ต้องทำอะไรเลยนะบิดอย่างเดียว <laughs> โหคือแบบแม่งแบบแรงจัดอะ อุ้ยนี่ขนาดผมเปิดคันเร่งแค่นิดเดียวเองนะทุกคน โถ่มองเต็มเลยคน คือต้องบอกว่าผมกำลังฝึกงานอยู่ที่นี่นะครับผม เนี่ยเทศาสตร์โคงโชว์ทีหนึ่ง เป็นไง feeling คือแบบ ว้าวจัดอะ เอาจริงขี่คันเนี้ย ไปไหนก็มีแต่คนมองนะผมก็ราคามันตึงมากเลยนะสำหรับเจ้าคันเนี้ยมือหนึ่งอ่ะอยู่ประมาณประมาณห้าแสนกว่าๆนะครับผม แต่ว่าวันนี้นะครับพี่ลุงแกเปิดราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับผมใครสนใจก็สามารถ inbox ได้นะครับผมสำหรับเจ้า T-Max ห้าสามศูนย์ เอ้ยไม่ใช่สิ อัพเป็นห้าหกศูนย์แล้ว แค่ body ห้าสามศูนย์แล้วแหละแต่ว่าอัพเครื่องเป็นห้าหกศูนย์แล้วนะครับผม เสียงแม่งเร้าใจจัดว่ะทุกคน โอเค ขออนุญาตตัดตอนไปตอนที่ รับดาราสาวเลยนะครับผม
กูจะแบกไอ้ตูนด้วย
อืม ไปเลยเพื่อนเจอกัน
บ๊ายบาย
ไปเจอกันบ๊ายบาย thank you หลายๆ
อ่ะแล้วไม่บอกกูกลับดีๆบ้างอะ
ไปครับไปครับ
โอ้ยรถโคตรยาวหมดมึง
เหยียบซ้ายแล้วก็ก้าวขวาเหมือนเดิม
เออ โอ้ยรถโคตรใหญ่อ่ะ
ใช่นั่งสบายหน่อย
เออเนี่ยโคตรสบายอ่ะมึง
<laughs> ชอบชอบ เดี๋ยวพาดิฟเลย ขอดิฟทีนึงได้ไหม
ปิดเหรอ
ถ้าไม่เกาะตัวหลุดแน่
กูเกาะมึงอยู่ค่ะ
<laughs>
มาคันนี้มาทุกวันเลยไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่รถกูจ้าเนี่ย
อ้าวเหรอ
เออรถพี่ที่อู่
รถพี่เรา กูชอบแม่งบอกกว้างมากแบบ
เออ ว้ายรถบัสมา สวัสดีครับสวัสดีครับ นั่งสบายไหม
เออสบาย
เฮ้ยมันจะติดอยู่แล้วนี่หว่านะข้างหลังนะ นิดเดียวอ่ะ อ๋อโอเค ตอนนี้เราก็เลิกงานแล้วนะครับผมนี่ตอนนี้เราก็ กำลังจะขี่กลับหอแล้ว เดี๋ยวขอไปส่งเพื่อนก่อนแล้วกัน
อะไรแพงไหมพี่
ก็โอ้แรงอยู่นะครับยามาฮ่าเอาพี่ก็ชอบเหมือนกันใช่ไหมครับ T-Max เนี่ย
โอ้ผมเคยอยู่ศูนย์ยามาฮ่ามาพี่
อ๋อ เมื่อกี้ก็มีพี่เขามาทักนะครับผมว่าใช่ T-Max ไหมครับผมก็บอกว่าเออใช่ครับพี่
เนี่ยหาปั๊มน้ำมันกันนะทุกคน ก็คือตอนนี้น้ำมัน กระพริบแล้ว <laughs> เดี๋ยวต้องหาที่เติมน้ำมันก่อน ผมไม่แน่ใจว่าคนขี่เยอะไหมนะรุ่นเนี้ย แต่เวลาขี่ไปไหนเงี้ย คนแบบ คนก็จะทัก คนก็จะมองนะทุกคน มันเป็นรถสกูตเตอร์ที่แบบว่า ราคาเอาเรื่องเหมือนกันนะ แต่ถ้าแลกกับความแรงหรือว่า ความสบายเงี้ย ผมว่ามันก็ตอบโจทย์อยู่นะครับ ก็แบบว่าถูกใจก็ไม่มีคำว่าแพงนะครับทุกคน แต่สำหรับเจ้าคันนี้นะครับ ใครได้ไปก็ถือว่าโคตรคุ้มเลยนะ แค่ของแต่งอย่างเดียวก็เป็นแสนแล้วนะครับทุกคน แล้วก็ทำเครื่องไปอีกนะคันนี้ อัพจาก ห้าสามศูนย์ เป็น ห้าหกศูนย์ เรียบร้อยนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม ก็ อี พี หน้าเราจะไปบุกที่ไหนกันก็เดี๋ยว รอติดตามชมกันเลย